นัดก้าวฝ่าผืนป่าที่ปกคลุมด้วยเงามืดเสียงกลองศึกดังแว่วมาแต่ไกลเป็นสัญญาณร้ายที่คืบคลานเข้าใกล้เมืองกรุงเก่า น้ำก้าวเดินเคียงข้างด้วยสีหน้ากังวลสายตาจับจ้องไปยังหมอกควันไฟที่ลอยเหนือเมืองอยุธยานัดหยุดชะงักสายลมพัดพากระแสเสียงแผ่วคล้ายสวดมนต์โบราณลอยมาตามอากาศน้ำสัมผัสได้ถึงพลังโบราณที่แผ่ซ่านในอากาศและหันไปบอกนัดว่านี่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ทั่วไปทันใดนั้นร่างโปร่งใสของพระเตจิวิญญาณปรากฏขึ้นอย่างสง่างามลอยเหนือพื้นดินในยามราตรีนัดค้อมตัวลงด้วยสัญชาตญาณแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องหน้าโดยไม่ลังเล พระเกจิวิญญาณชี้ไปยังทิศที่เปลวไฟลุกโชนพร้อมกับกล่าวเตือนถึงมหาสงครามที่กำลังจะอุบัติขุนศึกสุริยการผู้สง่างามปรากฏกายขึ้นจากเงามืดในชุดเกราะทองโบราณสะท้อนแสงจันทร์ขุนศึกสุริยการค้อมศีรษะให้พระเกจิวิญญาณแสดงถึงความเคารพอย่างลึกซึ้งต่อท่านนัดจ้องมองดวงตาคมกริบของขุนศึกสุริยการสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจที่แผ่ออกมาอย่างมหาศาลขุนศึกสุริยการประกาศเจตนารมณ์ว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญในศึกครั้งนี้อย่างกล้าหาญเสียงโครมครามสนั่นหวั่นไหวแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นจากกองทัพศัตรูที่คืบคลานเข้ามาน้ำเหลือบมองไปยังลำน้ำเห็นเงาดำมหึมาเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำอย่างน่าสะพรึงกลัวพระเกจิวิญญาณเตือนว่านั่นคืออสูรนาคาดำผู้มาจากความมืดมิดแห่งห้วงน้ำนัดกำหมัดแน่นตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่ยอมถอยแม้ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายแสงทองพุ่งขึ้นจากร่างนัดเกล็ดทองลุกโชนปรากฏกายมหานาคสุริยันผู้ยิ่งใหญ่ก้าวออกมาพระเกจิวิญญาณยิ้มบางๆอย่างเมตตากล่าวว่าสายเลือดแห่งเทพนาคาได้ตื่นขึ้นแล้วขุนศึกสุริยการจับหอกสุริยันในมือตั้งท่าเคียงข้างมหานาคสุริยันพร้อมรบเคียงบ่าเคียงไหลร่างของน้ำเปล่งประกายน้ำวนรอบกายจนเกิดเสียงกระหึ่มวิญญาณธาราจันทราปรากฏกายแล้วมหานาคสุริยันสะบัดหางทองฟาดลงพื้นเกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณอย่างรุนแรงวิญญาณธาราจันทรากวัดแกว่งแขนสร้างเกลียวน้ำเงินขนาดมหึมาพุ่งสู่ท้องฟ้าอสูรนาคาดำเลื้อยขึ้นจากแม่น้ำเจ้าพระยาดวงตาสีแดงฉานจ้องมองสองนักรบอย่างอาฆาตขุนศึกสุริยการทิ่มหอกสุริยันลงพื้นเกราะยันส่องแสงปกป้องเมืองอยุธยาไว้มหานาคสุริยันพุ่งเข้าปะทะอสูรนาคาดำอย่างดุดันหอกพลังสุริยันแทงเข้าที่เกล็ดดำสนิทอสูรนาคาดำร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดรอดร้าวน้ำในเจ้าพระยาเดือดพล่านด้วยพิษร้ายวิญญาณธาราจันทราใช้คลื่นน้ำเงินโอบร่างมหานาคสุริยัน ช่วยต้านทานแรงพิษของอสูรปีศาจน้ำจำนวนมากโผล่ขึ้นจากผิวน้ำ แห่ล้อมรอบทั้งสามนักรบเพื่อเตรียมโจมตีขุนศึกสุริยการกระโจนเข้าฟาดหอกสุริยันใส่ปีศาจน้ำอย่างรวดเร็วจนแตกเป็นไอควันหายไปมหานาคสุริยันแผดเสียงดังก้องพลังสุริยันผลักปีศาจน้ำกระเด็นเป็นแถบอย่างทรงพลังวิญญาณธาราจันทราปล่อยหอกน้ำแข็งพุ่งปักกลางตัวปีศาจน้ำจนล้มลงทันทีอย่างรวดเร็วอสูรนาคาดำหมุนร่างสร้างเกลียวพิษสีดำพุ่งเข้าใส่ทั้งสามนักรบด้วยความแค้นมหานาคสุริยันใช้หางทองสร้างโล่กำบังอันแข็งแกร่งเพื่อป้องกันพิษร้ายที่พุ่งเข้ามาวิญญาณธาราจันทราเสริมด้วยเกลียวน้ำเงินสีน้ำเงิน ช่วยบรรเทาพิษดำให้เจือจางลงขุนศึกสุริยการพุ่งเข้าแทงหอกสุริยันซ้ำเข้าตามซอกเกล็ดของอสูรอย่างแม่นยำและดุดันอสูรนาคาดำแผดเสียงก้องสถานสะบัดน้ำดำคลุ่งไปทั่วบริเวณอย่างบ้าคลั่งปีศาจน้ำกรูกันเข้ามาอีกระลอกจำนวนมหาศาลพร้อมที่จะจู่โจมอย่างไม่หยุดยั้งมหานาคสุริยันแปลงแขนเป็นหอกสุริยันกวาดฟันเป็นเส้นแสงทองกำจัดศัตรูวิญญาณธาราจันทราร่ามนสร้างกำแพงน้ำเงินขนาดใหญ่ กั้นระหว่างหมู่บ้านกับสนามรบขุนศึกสุริยการกระโจนขึ้นไปบนไหล่ของอสูรนาคาดำแล้วแทงหอกซ้ำอย่างไม่ยั้งอสูรนาคาดำสะบัดร่างอย่างรุนแรงจนขุนศึกสุริยการเกือบถูกเหวี่ยงตกจากร่างมหานาคสุริยันรีบไขหางทองเกี่ยวแขนขุนศึกสุริยการดึงกลับมาช่วยไว้ทันเวลาวิญญาณธาราจันทราร่ามนเรียกสายน้ำล้อมขุนศึกสุริยการไว้ปกป้องเขาไว้อสูรนาคาดำพ่นพิษดำใส่ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นฝนกรดตกลงมาอย่างน่ากลัวมหานาคสุริยันกางปีกทองกว้างใหญ่ป้องกันหยดพิษไม่ให้ตกถึงพื้นดินวิญญาณธาราจันทราใช้หอกน้ำแข็งชี้ขึ้นสู่ฟ้าเรียกสายฝนสายสะอาดมาล้างพิษขุนศึกสุริยการท่องคาถาที่พระเกจิอบรมเสริมพลังหอกสุริยันให้ลุกเป็นเปลวไฟมหานาคสุริยันพุ่งหอกเพลิงเข้ากลางอกอสูรนาคาดำอย่างจังเกล็ดแตกกระจายอสูรนาคาดำร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดรอดร้าวน้ำในเจ้าพระยาเดือดพล่านอีกครั้งวิญญาณธาราจันทราปล่อยคลื่นน้ำเงินมหาศาลตีกลับใส่อสูรนาคาดำอย่างทรงพลังอสูรนาคาดำกระเด็นล้มลงอย่างแรงน้ำสาดกระจายทั่วแม่น้ำเป็นวงกว้างขุนศึกสุริยการใช้โอกาสกระโดดแทงหอกสุริยันเข้าที่ดวงตาของอสูรอย่างแม่นยำเลือดดำพุ่งขึ้นสูงเหมือนน้ำพุ ส่งกลิ่นฉุนร้ายแรงคลุ้งไปทั่วบริเวณ มหานาคสุริยันตะโกนเรียกพลังสุริยัน ก่อเกิดสุริยะจักรหมุนวนรอบกายอย่างรวดเร็ว สุริยะจักรฟาดเข้าใส่อสูรนาคาดำอย่างรุนแรง เกล็ดดำแตกกระจาย อสูรนาคาดำดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวดรุนแรง สร้างคลื่นยักษ์โถมเข้าหาฝั่ง วิญญาณธาราจันทราสร้างเกราะคลื่นน้ำกั้นไว้ น้ำยักษ์สลายกลายเป็นไอในพริบตา ขุนศึกสุริยการใช้คาถายันโบราณผนึกบาดแผลของอสูรให้ไม่สามารถฟื้นฟูได้ อสูรนาคาดำโกรธเกรี้ยวพ่นพิษดำเปลี่ยนเป็นกองทัพปีศาจน้ำพันตัวจำนวนมหาศาล มหานาคสุริยันกระโดดลงกลางกองทัพปีศาจน้ำ ใช้สุริยะจักรกวาดล้างอย่างรุนแรง วิญญาณธาราจันทราร่าบทสวด Elemental Bind ผนึกปีศาจน้ำให้นิ่งไม่ไหวติ่ง ขุนศึกสุริยการทะยานไปบนหัวปีศาจน้ำแทงหอกสุริยันสังหารทีละตน เสียงศัตรูแตกสลายดังก้องไปทั่วแม่น้ำ เป็นสัญญาณแห่งการกำจัดศัตรู อสูรนาคาดำรวบรวมพลังครั้งสุดท้าย เกล็ดดำเรืองแสงมืดมนน่ากลัว มหานาคสุริยันโต้กลับด้วยการเปิดพลังสุริยันอวตาร แสงทองสว่างจ้าไปทั่ว ร่างของมหานาคสุริยันเปลี่ยนเป็นยักษ์ทองมังกรนาค สูงเสียดฟ้าด้วยพลังอำนาจ วิญญาณธาราจันทราไม่ยอมแพ้ เรียกจันทรานาทีน้ำเงินสว่างไสวปกคลุมทั้งฟ้า ขุนศึกสุริยการรวมพลังกับทั้งสอง แสงเพลิงสุริยันปะทะแสงน้ำจันทราผสานเป็นหนึ่ง อสูรนาคาดำถูกล้อมด้วยพลังทั้งสองด้าน ไม่มีทางหนีรอดจากชะตากรรม มหานาคสุริยันฟาดหางใส่ร่างอสูรนาคาดำ พลังแสงทะลวงร่างอสูรอย่างรุนแรง วิญญาณธาราจันทราใช้หอกน้ำเจาะทะลุอสูรนาคาดำอีกข้างอย่างแม่นยำ ขุนศึกสุริยการแทงหอกสุริยันเข้ากลางหัวใจของอสูรนาคาดำพอดี อสูรนาคาดำแผดเสียงครั้งสุดท้าย ร่างแตกสลายเป็นหมอกดำมหาศาล หมอกดำกระจายปกคลุมท้องฟ้า ส่งกลิ่นอับชื้นและพิษร้ายไปทั่วบริเวณ มหานาคสุริยันสร้างสุริยจักรหมุนกวาดหมอกดำให้จางลงอย่างรวดเร็ว วิญญาณธาราจันทรารากคลื่นน้ำฟ้า ล้างหมอกพิษให้หายไปจากนภา ขุนศึกสุริยการทิ่มหอกลงพื้น ร่างกองกำลังศัตรูทั้งหมดหายสิ้นในพริบตา เสียงระฆังจากวัดไกลๆดังขึ้นกังวาน เหมือนเป็นสัญญาณชัยชนะที่มาถึง มหานาคสุริยันหันไปสบตาวิญญาณธาราจันทรา พยักหน้าขอบคุณอย่างซาบซึ้ง วิญญาณธาราจันทรายิ้มบางๆคลายพลังทีละน้อย ร่างกายเริ่มกลับสู่ปกติขุนศึกสุริยการคุกเข่าต่อหน้าพระเกจิวิญญาณที่ปรากฏกายขึ้นอีกครั้ง พระเกจิวิญญาณกล่าวว่าการศึกครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยิ่งใหญ่
มหานาคสุริยันสลายแสงกลับเป็นนัด ร่างกายอ่อนแรงจากการต่อสู้อันหนักหน่วง วิญญาณธาราจันทราคืนร่างเป็นน้ำ สีหน้าเหนื่อยล้าแต่ยังคงแย้มยิ้มได้ ขุนศึกสุริยการพยุงทั้งสองขึ้นจากพื้นดิน พาเดินออกจากสนามรบอย่างช้าๆ แม่น้ำเจ้าพระยากลับมาใสสะอาดอีกครั้ง ไร้เงาพิษดำที่เคยปกคลุมอยู่ แสงทองสาดลงเหนือกรุงศรีอยุธยา เมืองกลับมาสงบอีกครั้ง หลังพ้นจากภัย นัดมองพระปรางที่สง่างามแต่ไกล น้ำตาคลอด้วยความโล่งใจและปิติยินดี น้ำเอื้อมมือจับมือแน่น มอบกำลังใจให้นัดอย่างอบอุ่นและมั่นคง ขุนศึกสุริยการยิ้มให้ทั้งคู่ บอกว่าเขาจะสู้เคียงข้างต่อไปในทุกสนามรบ พระเกจิวิญญาณย้ำว่าทั้งสามคือผู้ถูกเลือกจากชะตา เพื่อภารกิจอันยิ่งใหญ่ นัดถามถึงเส้นทางต่อไปว่าพวกเขาจะต้องมุ่งหน้าไปที่ใดต่อจากนี้ พระเกจิวิญญาณบอกว่าประตูจักรวาลกำลังจะเปิดออก เพื่อนำพาสู่การเดินทางครั้งใหม่ เสียงท้องฟ้าแยกออกเป็นทาง แสงสีฟ้าแผ่ลงกลางลำน้ำเจ้าพระยาอย่างอัศจรรย์ น้ำเงยหน้ามองด้วยความตื่นตะลึงกับภาพตรงหน้า ประตูมิติปรากฏขึ้น ขุนศึกสุริยการจับหอกแน่น เตรียมพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ประตูนั้นอย่างกล้าหาญ นัดก้าวเข้าใกล้ประตูพร้อมพลังใจเต็มเปี่ยม พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จัก น้ำเดินตามข้างๆกันอย่างมั่นคง ไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดที่จะเกิดขึ้น ทั้งสามร่างถูกห่อหุ้มด้วยแสงฟ้าอันเจิดจ้า พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ ภาพตัดสู่ความว่างเปล่า ก่อนจะเริ่มการเดินทางครั้งใหม่ในจักรวาลถัดไป
ดูจบอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ คิดยังไงแชร์ให้ฟังหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า ไปแล้ว